น้ำมะนาวอย่าไปล้อเล่นกับเขา แรงจริง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพระอายุเป็นร้อยปีเนี่ยเอาอยู่ครับ นะฮะต้องพระอายุระดับเป็นร้อยปีเอาอยู่ ขอภูกันที่ไม่เปียกหน่อย ต้องเป็นพระระดับอายุเป็นร้อยปีเอาอยู่ครับ หรือแปรงก็ได้ แน่นอนครับห้ามแช่นะ นาทีเดียวก็ไม่ได้ นะครับนาทีเดียวก็ไม่ได้ โอเค ผมอยากเห็นเนื้อในไงเพื่อนๆนะคงอยากเห็น องค์นี้คือเป็นองค์ที่ผมชอบที่สุดวันนี้ ต้องบอกว่าอย่าเสี่ยงครับถ้า ไม่แจ๋วแหววพอ อ่ะรอแป๊บหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาแห้ง เนี่ย คือถ้าเราเอาฝุ่นออกอะ เราจะได้เห็นเนื้อใน เชื่อไหมครับว่าฝุ่นแบบเนี้ย อันนี้ผมบอกเลยนะ ฝุ่นแบบเนี้ย แช่น้ำอุ่นก็ไม่ออก สวยไหม ผมก็เตือนว่า ต้องใช้ ความชำนาญขั้นสูง แบบนี้เป็นไงเพื่อนๆแท้ไหมฮะ อยากเห็นพิมพ์พระที่ชัดเจนมากขึ้น พระองค์นี้อยู่ในกุนะครับ แล้วพระที่เขาได้มาจากกุเนี้ยมีหลายองค์มีหลายองค์ครับ นี่ คาบกุนี่นะแข็งมากจะให้กี่น้ำมะนาวก็เอาไม่ออกหรอกครับ เห็นไหมดู เนื้อ นี่ครับเพื่อนๆองค์ใหญ่ ขาโต๊ะ พิมพ์แปลกตาแต่ทว่าโอ้โหเนื้อนี่คาบกุนี่มัน ถ้าคาบกุได้แบบนี้ไม่ต้องกลัวพระเก๊ครับ หนึ่งองค์ผ่านไป เป็นไฮไลท์วันนี้ หนึ่งองค์ผ่านไปเป็นไฮไลท์วันนี้บอกเจ้าโออรอนสันให้หน่อย เพื่ออยากให้เห็นความสวยงามแบบอย่างรวดเร็ว อยู่ในห้องนี้เดี๋ยวนาน โอ้นี่ผมบอกถ้าเนื้อนี้พิมพ์ถูกสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก จ่ายตังค์ ได้เลยไม่ต้องคิดหรือถ้าคุณมีสมเด็จแบบนี้เนื้อแบบนี้พิมพ์ถูกเปิดไปเลย5 ล้านยืนพื้นครับ ให้หมดเปลือกครับนี่เห็นไหม วิธีการ เอาฝุ่นออกคราบกุไม่มีทางออกฮะ น้ำมะนาวทำอะไรคราบกุไม่ได้ แต่ถ้าเอาปิดตาปูโต๊ะไปแช่ละลายหมดเลยครับน้ำมะนาวแรงมาก เสียดายรู้ช้าไปผมล้างสมเด็จปู่นาคพังไปแล้วน้ำมะนาวก็แรงสุดแล้วนะมันมีอะไรที่แรงกว่าน้ำมะนาวอะฮะ เนื้อชินจะไปทำอะไรเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ย ผมอะเนี่ย พยายามจะขูด นี่เอาให้ออกเอาให้เห็น เนื้อในให้ชัดที่สุด อ๋อองค์นี้ทีเด็ด อยากให้เพื่อนๆได้เห็นข้างใน ถามว่าพี่โอ๊ตทำอย่างนี้ มีใครเขาทำกันพี่บ้าหรือเปล่า คุณไปเปิดสารคดีนะที่เขาเอา ใบลานสมัยโบราณอะ ใบลานสมัยโบราณหรือเขาเอากระดูกไดโนเสาร์อะไรแล้วแต่ที่เขาขุดได้อะเขาทำแบบไหนครับ เพียงแต่ว่าผมอะ เป็นประเภทไอ้พวกที่รู้ว่าพระเก่าอะเนื้อมันแกร่งไปแล้วครับคุณทำยังไงมันก็ไม่พัง เป็นพระใหม่เรียบร้อยครับไม่สามารถถูได้อย่างนี้หรอกครับ อันนี้ให้ขอให้มองเป็นกระบวนการวิจัยนะฮะ ผมถามว่าถ้าเป็นพระใหม่อ่ะปัดแบบนี้เรียบร้อยไหมครับเรียบร้อยครับไปหมดแล้วครับ เนี่ยให้เห็นไปเลยว่าพระเก่าอ่ะ พระเก่าคาบกุแท้ๆเนี่ย คุณปัดขยากนี้เขายังเฉยอยู่เลย ใช่ เห็นไหม เนี่ยคุณดูสารคดีดิเวลาเขาได้ใบลานมาเขาต้องปัดต้องทำความสะอาดไหม ผมบอกแล้ววันนี้ต้องมีทีเด็ด เปิดประตูไว้ด้วย อ่ะสุดท้ายเก็บด้วยน้ำมันรอนสัน นะครับ ไล่ความชื้นให้นิดนึง ใช้น้ำมันรอนสัน ไล่ความชื้นให้นิดนึงจริงๆทิ้งไว้เฉยๆมันก็ไม่มีปัญหานะแต่ผมไล่ความชื้นให้นิดนึง แค่นั้น ผมไปดูใช้ยาสีฟันอยู่คลิปผมถูซะเพราะความสะอาดหมดความคลาสสิกต่อไปเลย ผมสามารถกู้ข้อมูลกลับได้ครับ นะ โอ้โห ไม่ได้แคปรูปตอนแรกไว้นะ อ่ะไปดูผลงานกันว่า เพื่อนๆคิดว่าพระองค์นี้มีอายุกี่ปีครับ ผมบอกแล้วว่าผมเล่นพระ เนื้อมาก่อนพิมพ์ แปลกใจไหม ทำไมผมประกาศตามหาพระสมเด็จโตเนื้อเก่าๆ หามาขายผมยากจัง แต่ไอพิมพ์ถูกๆเนื้อไม่ถึงทำไมมันเยอะแยะ ใช่ไหมฮะผมประกาศตามล่าหา นะ พระที่ผมจะจ่ายตังค์ โดยที่ผมเอาเนื้อ องค์ที่ผมมีเนี่ยเป็นที่ตั้งเนี่ยเนื้อที่มีแคลเซียมขาวๆแบบนี้ความแกร่งแบบนี้พิมพ์ผมไม่เกี่ยงทำไมถึงไม่มีมาขายทำไมมันหายากกว่าไอพิมพ์ถูกอีกอะ ไอที่เนื้อเก่าเนื้อใช่เนี่ยทำไมมันหายากกว่าพิมพ์ถูกอีกล่ะ มันมากนะ บอกเลย บางคนบอกโอ้โหพี่เนื้อแบบนี้พิมพ์มันไม่ถูกอ๋อถ้าผมเป็นคนทำเก๊ทำเนื้อขนาดนี้ได้ผมทำพิมพ์นิยมไปแล้ว คำตอบง่ายๆ นะคำตอบง่ายๆง่ายมาก นะ ก็เก่าเท่ากับเนื้อวันละครั้งนะ โอ้ผมรอส่องพร้อมเพื่อนๆเลยนะ คิดเอาดิผมได้มาก่อนเนี่ยผมยังไม่ส่องเลย ผมรอหยิบเอาขึ้นมาส่องพร้อมเพื่อนๆเนี่ยคิดดิว่าผมรักเพื่อนๆขนาดไหนอะนะเราหยิบเอาขึ้นมาส่องพร้อมกันอะ เป็นไงครับพี่ๆ โอ้ส่องไม่เบื่อเลยครับตรงนี้ ไม่เบื่อเลยอ่ะ เนื้อเจ้าคุณสุพจน์มีไหมเจ้าคุณสุพจน์มีแน่นอน เพราะถ้าบ้านที่เขาอยู่กับสมเด็จเนี่ย นี่เจ้าคุณสุพจน์ อ้าววันนี้ใครอยากได้พระเจ้าคุณสุพจน์ ไปเป็นองค์ครู เห็นไหมฮะถ้าเนื้อเหมือนเจ้าคุณสุพจน์ เนื้อถามว่าเหมือนไหมไม่เห็นเหมือนเลยเหมือนครับเนื้อในเหมือน ดูเสียงฮะ สมัยก่อนบอกต้องเอาแหวนมีแหวนหัว เป็นพลอยเอาไว้เคาะสมเด็จ เนี่ยแกร่งไหม นี่ครับอันนี้คือเจ้าคุณสุพจน์ ซึ่งเป็นเนื้อเดียวกับพระวรคังอย่างที่ผมบอก จะเรียกพระสมเด็จโตดีกว่าเห็นไหมเนี่ย โซนเดียวกัน นะแต่ นะฮะเนื้อแบบเดียวกันพอเก่ากว่า ก็เข้าถึงพระสมเด็จโตได้เลย เพราะอะไรเจ้าคุณสุพจน์สร้างปี85เจ้าคุณสุพจน์เอาผงเก่าของวัดระฆังที่สมเด็จโตเนี่ย ลบไว้ให้ มาทำเป็นพระสมเด็จของท่าน ครับก็เดี๋ยวรอโควิดนะฮะผ่านพ้นก่อนเขาเปิดเมื่อไหร่ก็เปิดปลดล็อกดาวน์ให้ก็เปิดให้เป็นไงนี่ ถามว่า ถ้าเรามีพระเจ้าคุณสุพจน์ อยู่ที่บ้าน เห็นไหม เรื่องพระสมเด็จ นะฮะของวัดระฆังวัดบางขุนพรหมวัดเกตใกล้นิดเดียว ถามว่าวิธีการจะดูพระสมเด็จแท้ คือยังไง ดูให้เนื้อเหมือนเจ้าคุณสุพจน์อะแต่แห้งกว่าเก่ากว่า เราดูตามขอบเห็นไหม เนื้อเหมือน แต่มันแห้งน้อยกว่า องค์เนี้ยแน่นอนครับ เลยไปไหม ใช่ครับเลยไปไหม เห็นป่ะอย่างเงี้ย เนื้อแบบนี้คือปิดประตูเก๊ เห็นป่ะเนี่ยพอเวลาเลยเจ้าคุณสุพจน์ก็จะเข้า ถึงพระสมเด็จท่านได้ล่ะ แค่นี้เองครับสำหรับการหาพระสมเด็จแขวนคอ เนี่ยแบบเนี้ยทำไมหามาเอาตังค์ผมยากจัง ถูกป่ะ พิมพ์ไม่ต้อง เอาเนื้อ เดียวกับ สมเด็จโตเอาความเก่า ให้ถึง150ปีมานั่งคุยกัน และผมบอกเลยนะครับชุดนี้นะยังมีสมเด็จ สายวัดระฆัง คำว่าสายวัดระฆังก็หมายถึงวัดอินวัดบางขุนพรหมปู่เทียน วัดโบสถ์ปทุมธานีวัดอรุณ รวมอยู่ด้วยคือยังมีพระย้อนยุคสายวัดระฆัง โอ้โหเยอะมาก เห็นไหมองค์นี้คือเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณซื้อพระสมเด็จมานะแล้วส่องแล้วเนื้อได้อย่างนี้นะ วางไม่ลงเลย เนื้อได้อย่างนี้นะเนื้อในเนี่ยแกร่งได้อย่างนี้นะ บอกได้คำเดียวเนี่ยเหมือนว่าการคลองคอยไหมเหมือน บอกได้คำเดียวเลยว่า ปิดประตูเก๊ ครับ ครับได้ครับ คราวนี้ ต่อไป สมเด็จหลวงพ่ออะไร พระไม่เก่าแต่แพง อันนี้พระไม่เก่าแต่แพง เดี๋ยวรอสายตรงมาตอบด้วยว่าสมเด็จหลวงพ่ออะไร ใครตอบได้ นะ ก็ตอบกันมาส่วน นี่ อีกองค์หนึ่ง หลวงพ่อชาญณรงค์เห็นป่ะต้องมีคนรู้
เฮ้ยเฮ้ยกูรู้ด้วย
ต้องมีคนรู้โธ่
สายเพจวันนี้ไม่ธรรมดา
แฟนเพจผมเก่ง หลวงตาพันต้องมีเม็ด ใหญ่ๆข้างใน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ที่ได้มาวันนี้ เห็นไหมรากฐานของพระพิมพ์นี้ นะครับก็คือฐานคู่ พิมพ์นี้ก็คือฐานคู่ นะสังกติ อันนี้มันคือช่างที่แกะพระไอ้สมเด็จโตอยู่แล้ว นี่เดี๋ยวล้างเดี๋ยวล้างองค์นี้เดี๋ยวล้าง เดี๋ยวล้างโชว์ นะครับ นี่คราบไข่ต่างๆเดี๋ยวล้างออก ไม่ต้องไปเสียตังค์ตามล่าอ๋อไม่ใช่ประกาศซื้อนี่ ได้ นะครับพระสมเด็จ นี่ ประทับใจวัยรุ่นมา2 องค์วันนี้ เนื้อแบบนี้ได้ตังค์ผมหมดมั่นใจในการแขวน เพราะอะไร นะฮะผมไม่เคยเจอเก๊ที่เก่าไม่ได้ครึ่งนี้สักองค์ครับ อ้าวอันนี้ก็ผ่านวางไว้